คลิปนี้มาติดเครื่องนี่ลูกค้ามาจากไหน
สุพรรณครับ ด่านช้าง
มาจากด่านช้างใช่ไหม
ด่านช้างสุพรรณบุรี
อ่ามาดูซีรีส์เจ็ดนะ
ครับ
ติดเครื่อง E สิบสาม C เอาตัวนี้เลยนะ
ครับ ตัวนี้ครับ
อ่านี่ตัวนี้สวย เพราะว่าเอามาโชว์ข้างหน้าแล้ว
แล้วไม่เมื่อกี้
อยู่จากจบ
เนี่ยดู
โอ้ไม่กันแล้วใครสตาร์ทก็ได้
ดูข้างหน้าได้นะ เนี่ย ข้างหน้าไม่มีสนิมเลย แล้วก็กระป๋องพักน้ำเห็นไหม น้ำยังเขียวๆอยู่เลยเป็นน้ำหม้อน้ำจากญี่ปุ่นเลย ดูน้องใจร้อนแล้วติดเครื่องก่อนเลย <laughs> ลองเร่งเองไหม อ่าเครื่องไม่หลวม เดี๋ยวมาดูว่าเครื่องเครื่องสวยไหมมาดูข้างหลัง
เป็นไงกระหึ่มดีไหม
โอเคไหม
ฮะ นิ่มดิ
<laughs>
ไฟไม่มีนะ
สรุปว่าหัวนี้เนาะ
ครับ
เอาหัวเครื่องเกียร์
เครื่องเกียร์
คันหน้าแหนบหน้าเผากลางไม่เอาถังลมนะ
ครับ
อ่าโอเคเดี๋ยวทำบินให้ แล้วเดี๋ยว สรุปก็จบคู่กันพอดีเลยหัวนี้
เอาอันนั้นก็จบอ่ะ
อันนี้ก็จบ อันนี้เป็น พี สิบเอ็ด ยู ดี กล่องบางห้าปลั๊ก อ่าอันนี้อยู่นครปฐม
อ๋อ
อ่าอันนี้ อี สิบสาม อยู่ด่านช้างจบคู่มาพร้อมกันพอดี <laughs> โอเคขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ